ทีนี้พูดถึงความสำคัญของแคลเซียมที่มีต่อเด็กๆที่กำลังเติบโตครับ
ค่ะ จริงๆแคลเซียมนะคะเป็นเขาเรียกว่าแร่ธาตุที่มีความสำคัญมาก รู้ไหมคะว่าแคลเซียมเนี่ยนะ
ค่ะ
99% ของแคลเซียมเนี่ยก็คืออยู่ที่กระดูก
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะหลักๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าเด็กนะคะในวัยกำลังเจริญเติบโตเนี่ยแคลเซียมมีส่วนสำคัญ อย่างที่เรารู้กันว่าแน่นอนเรื่องกระดูก
ครับ
แต่มีอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีผลต่อเรื่องของฮอร์โมนด้วย
ครับ
จากกราฟที่เราขึ้นนะคะ อันนี้จะให้เห็นค่ะว่าจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยไม่ได้มีแค่การสร้างแคลเซียมอย่างเดียว ร่างกายเนี่ยมีการสร้างแล้วสลาย แต่มีเรื่องที่น่าตกใจมาก คือมันไม่ได้เริ่มสลายตั้งแต่เราอายุเยอะขึ้น
ค่ะ
มันสลายตั้งแต่ เราเริ่มมีการสร้างก็คือตั้งแต่เริ่มที่จะเกิดเลย โดยที่ระยะเวลานะคะในการสร้างเขาใช้เวลาสร้างนานถึง3เดือน
อืม
แต่สลายใช้เวลาแค่3อาทิตย์เท่านั้น
โอ้ดูสิเนอะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น บางคนกำลังคิดว่าอุ้ยเรื่องของโรคกระดูกหรือเรื่องของเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดแต่เรื่องความสูง แต่จริงๆภาวะของความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยเด็กบางคนนะคะก็มีอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราแนะนำค่ะมีการแนะนำเลยว่าต้องทานแคลเซียม
ครับผม
แต่อย่างที่เรานะคะจะคิดว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเรากินแต่แคลเซียมดีไหม คิดว่าเพียงพอไหมคะกินแคลเซียมอย่างเดียวหลายคนที่นี่มีการใส่หน้าจริงๆแคลเซียมไม่เพียงพอเมื่อกี้บอกว่า 99 ของแคลเซียมอยู่ที่กระดูก
ครับ
แต่ในกระดูกไม่ได้มีแคลเซียม 100% คือเขาจะมีแร่ธาตุอื่นด้วย
อ่า อ๋อ
ในกระดูกเนี่ยมีแคลเซียมอยู่แค่ประมาณ 20 กว่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันควรจะต้องเสริมตัววิตามิน
อ่า
นะคะ ตัวแร่ธาตุอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อให้มันครบองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทานแคลเซียมอะไรก็แล้วแต่ที่มีโครงสร้างคล้ายกับกระดูก
ค่ะ
ตัวนี้แหละค่ะเป็น key success เลยว่าจะทำให้เรามั่นใจเลยว่าลูกหลานเรานอกจากจะมีส่วนสูงที่สวยหุ่นดีแล้วนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าแคลเซียม plus แล้วก็ plus ลงไปอีกในเรื่องของวิตามินแล้วก็ตัวแร่ธาตุถูกไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนอกจากประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยคือที่สำคัญของแบรนด์ปนัญชิตาคือทำอะไรออกมาต้องอร่อยถูกไหมแม่อร่อยแน่นอนตัวนี้
ใช่แล้วอร่อยมาก
มันจะรสชาติมันจะเป็นยังไงคะ
คือรสชาตินมอัดเม็ดทั่วไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าเรากำลังกินวิตามินแคลเซียม
แล้ว5 เม็ดนี่คือเท่ากับ
นมหนึ่งกล่องใช่ค่ะ
นม1 กล่อง อ๋อก็เคี้ยวเพลินๆ
แล้วรสชาติก็อร่อยด้วยเด็กๆทานได้เลย
อร่อยมากซีนายซาเนียสพี่โซนิกทุกคนคือชอบนะคะ
โอ้ เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ plus ก็ plus สมชื่อเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เต็มเหนียวแล้วก็อร่อยด้วย
มีเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะต้องถามนิดนึงค่ะว่าปกติวันหนึ่งเนี่ยเราทานนมกันได้วันละกี่แก้วคะที่ทานกันจริงๆ
โอ้โห
อุ้ยแทบจะไม่ได้ดื่มเลยค่ะนมเพราะว่าซัดแต่ปลาร้าค่ะ
เออกว่า จะกินหมดมันก็จะมัน
มันก็อ้วนนะคะ
มีใครทานได้เกิน3แก้วไหม
ใครได้ดื่มได้กัน3แก้วยกมือค่ะ
มีไหมคะ ไม่มี
แม่มอบทองเลยค่ะแม่มอบทอง
อันเนี้ยค่ะจากการที่เขามีการแนะนำกันนะคะคือในเด็กเนี่ยตั้งแต่ต่ำกว่า3ขวบจริงๆเขาแนะนำให้ดื่มนมอย่างน้อยนะคะก็คืออยู่ที่400ถึง800เขาบอกว่าในนมเนี่ย200นะคะจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ226นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถทานได้เอ๊ะเราจะต้องเด็กเล็กเนี่ยต้องทานนม2กล่องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากถ้าเราหาตัวเลือกนะคะที่มีแคลเซียมอย่างเช่นเราทานผลิตภัณฑ์บางอย่างเช่นนมอัดเม็ดที่อาจจะมีแคลเซียมสูงถึงว่ากิน5เม็ดได้เท่ากับนม1กล่องคือ240เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย10เม็ดเป็นไงคะก็เป็นทางเลือกที่น่าจะเหมาะกับเด็กไม่ใช่แค่เด็กนะคิดว่าตัวเราเองด้วย
ค่ะ ละโอใช่
ใช่
ถามพี่หน่อยนิดนึงน้องๆ3คนนี่คือเคี้ยวทุกวันเลยไหมคะ
ก็กินทุกวันจนไม่มีกินแล้วค่ะรอตัวจริงแล้วที่นี่
หมด
รอของจริงมาแล้ว
ใช่ค่ะ อร่อยมากอร่อยอร่อยจริงๆค่ะเราการันตีเลยว่า อร่อย
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ให้พี่หน่อยทำตัวนี้
นะคะ อยากให้ลูกสูง
โอ้โน
แล้วก็ตัวเราเองด้วยเพราะว่าอย่าง
คือแล้ว
เราไม่อยากจะปวดหลังในอนาคตเราก็ต้องเสริมแคลเซียม
โอ้
กระดูกและฟันแข็งแรง
นั่นหมายความว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้ด้วยอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะคุณแก่แล้วคุณก็ทานได้
โน ทำไมมองพี่เอกกี้อย่างนั้นล่ะคะ <laughs> คุณหน่อยฝากถึงตัวนี้หน่อยฮะแคลเซียมพลัสนะครับ ฝากถึงตัวนี้หน่อย
ก็จริงๆแล้วเราไม่ต้องฝากก็ได้ขายดีอยู่แล้ว
โอ้ยแม่
นี่ลัดนะฮะ
ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมแคลเซียมแบบไม่ต้องไป อดทนในการดื่มนมวันหนึ่ง2แก้ว3แก้วก็แคลเซียมเราเลยค่ะ5เม็ด10เม็ดเรากินได้มากกว่านั้นเพราะว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่เด็กได้ทุกวัย